สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Elden Ring Mod The Convergence ในช่อง DS หกแปดเก้า นะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะมาลุยปราสาทที่มี Rellana อยู่นะครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่า อันนี้อะไรเอ่ย Castle Ensis โอ้ทำไมเลือดเยอะจัง ว้า ยังไงพี่ ล้ม ล้มมาสิท่า โอ้ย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  อย่าง โอเค เรียบร้อย ได้หินกับอ่าน้ำมันเมจิก อ่ะเคลียร์ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอีกหนึ่งลาย รูนเบอร์ซี ถ้ารู้สึกของมันน่าจะอยู่แถวข้างบนข้างบนแล้วมั้งเนี่ย ทางด้านนี้จะเจอกับอะไร เราไม่สามารถทราบได้ มีหมาหนึ่งตัว อัศวินหนึ่ง แล้วก็มีข้างบนนี้ โอเค ข้างบนนี้น่าจะมีไอเทมดาบอยู่นะ ไอเทมมาแล้วหนึ่งกล่อง อ่าฮะ ดาบมิลดี้ ถ้าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่ นั่นไงท่าแทง อืม เป็นการฟันที่สวยมาก โอเค เหมือนเดิม เฮ้ย ตัวอะไร โอเค แค่มอนปกติ อัศวิน แบล็กไนท์ เอาไปเลย โดน โดนเต็มเต็ม ชิวๆครับ ชิวๆ เรียบร้อย เอ้ย ไปเก็บของข้างล่างก่อน จำได้เป็นเวทนะ อ้าว เป็นหอกเว้ย Soldier Spear แล้วก็มีโล่ด้วย วู้ อันใหม่ อันใหม่ หอกอันนี้เป็นหอกท่าแทงธรรมดานะครับ อ่า โอเค ต่อมาโล่ โล่นี้มั้ง โล่นี้ไม่มี skill เพิ่มเติม โอเค ได้แค่นี้แหละ จุดพร มีจดหมาย รูนโค้ง อ่า จุดก่อน จุดก่อน ไอเทม อ่า เป็นแร่สีขาวธรรมดานะครับ โอเค วิธีเข้าปราสาท อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนะ ลงไปดีๆนะ ตรงนี้มันจะมีหมาอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์พื้นที่ เอาละ เคลียร์เรียบร้อย เย้ย โอ้ย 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 อื้อหือ โอ้ย โอ้ย อะไรแล้ว อะไรแล้ว ส่วนตรงนี้รู้สึก ขวามันไปได้ปะ นี่ไง นี่ไง ขวามันไปได้ มันจะมีไอเทมหรือเปล่า น่าจะมีหรอกมั้ง ไม่เจอ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว อ๋อ เป็นหินเพิ่มมานา โอเค ไม่ได้ค่อย มันลงได้ไหมเนี่ย สูงอยู่นะ เดี๋ยวแก้ก่อน อ่ะ โอเค เวิร์บ ปึ๊บ อื้อหือ ครึ่งหลอด ว้า หินแร่สีขาวธรรมดา เอาละ ไปขวาแล้วเราไปซ้ายเลย โอเค มาถึงละ ถ้างั้นก็ที่เหลือขึ้นปราสาทไปข้างในละ เดี๋ยวเวลาไปตีกับเรนนาร่าแล้ว วัดจบโอ้ย โอ้ย โอ้ย โดนตี โดนตี เสร็จไปหนึ่ง ตัวที่สอง เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่เปิดประตู จะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมอีก เปิดประตู ไปได้ เย่ เอาล่ะ ทีนี้เราจะเคลียร์มันยังไงดี ไม่รู้ สิ่งที่ทำได้คือใส่ skill อย่างเดียว อ่า มันต้องอย่างนี้สิ ด้านนี้ โอเค หน้าผา มีหมาอยู่เพิ่มเติม เอาละ ตรงไหนดี รู้สึกว่าตรงนี้ โอ๊ย นักเวท อือหือ โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห อืม ค่อยๆใส่ โอ๊ย โอ้โห โอ๊ย นักเวทเยอะเนี่ย เออ โอเค รอดมาได้ ด้านบนนี้มีของอยู่นะ ไหนเอ่ย ของอยู่ไหน เด็กรับใช้ เรียบร้อย แร่สีขาวมีเยอะแล้วอะเราอยากได้อย่างอื่น เอาละ อะไรเอ่ย ว้าว โอ้ย โอ้ย ทีเดียวตายเลย อัศวินมูลลิน คาเลียไนท์ ว้าวว้าวว้าวโอเค รอดแล้ว อี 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 เออ เรียบร้อย ได้ดาบของมูลิน ดาบน่าจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะ ดาบเอฟเฟกต์เหมือนเดิมไหม อ่าฮะ เสกดาบมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเติม โว้ เออ ไปไหน เราฮะ ที่คราฟเครื่องประดับ เออเออเออ ข้าโดนซีโรล่าไปที่เรียบร้อย ย่า ยังยังยังไม่จบ โอ้ยังอีกเหรออืมคาถาเคาะหัว อ่าโอเค อย่างน้อยเพิ่มเพิ่มเลือดหน่อยก็ยังดี เปิดประตูมาได้แล้วทีนี้เราต้องเคลียร์พื้นที่สินะค่อยๆเคลียร์นะ เอาละ เคลียร์ทีละนิดทีละหน่อยทีละก้อย โอ้ได้เพียบเลยโอ้เฮ้ยหมา เฮ้ยหมาหมาหมา no เรียบร้อยแสดงว่าหมาไม่ได้อยู่ในระยะ มันเลย skill ไม่โดน โอเค ได้ของมาครบทุกชิ้นเลย เดี๋ยวนะตรงนู้นมันไปได้อีกไหม ไปไม่ได้อีกแล้วคือสุดปลายปราสาทละ ว้ายว้ายโอ้ยตกใจ เจ้ามีสามารถทนเวทมนต์ของข้าได้หรอก เดี๋ยวนะอันนี้หนึ่งกล่อง โอ้ได้กุญแจดาบหินเป็นเวทนะครับอ่า กุญแจดาบหินเวท อัศวิน อ่ะโยกไปก่อนโยก โอเค โยกเสร็จแล้ว <laughs> มาถึงโดยสวัสดิภาพเอาละใกล้เจอกับเรนนาร่าแล้วจุดพร โอเคจุดไว้ก่อนที่เหลือก็เราไปค้นพื้นที่นี้ก่อน โอ้ Shadow Stone เดี๋ยวนะรู้สึกมันไปได้อีกนะเนี่ยมันไปฝั่งนู้นได้อีก ลงหนึ่ง เย้ยลงสองอ้าวล่วงเลย อะเฮือ no อ่ะลงใหม่ ลงใหม่ลงใหม่นะ ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ โอเคมีตัวอะไรเพิ่มเติมไหม น่าจะไม่มีนะ โอเค ยังยังขึ้นได้อีก ตั้งสองชั้นเลยนะได้มาแล้ว ไอเทม อ่า วิงสติงอ่าได้มาแล้วเอาละถึงเวลาของเจ้าแล้วเลนนาร่า เดี๋ยวข้าขอเปลี่ยนของก่อนนะไม่กี่ชิ้นหรอก มา โอ้ถึงด้วย ถึงด้วยถึงด้วย no โอ้โหย เว้ยโอ้โหยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมขึ้นที่เร็วจัง อุ้ยขึ้นที่เร็วมากเลยอะว้าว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  เดี๋ยวเดี๋ยวตัวละครอัปเดตเหรอเคลื่อนที่เร็วมากเลยอะ โอ้โหโอ้โห เสกดาบใหญ่เลยนะ โอ้โอ้โห สองหน้าท่าสวยท่าสวย โอ๊ย ปักปักโดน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  โอ้ยถ้าจะทำไมเรายังโดน โอ้ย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  นั่นจะจะนั่นนั่น นั่นไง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 ฮะ ฮะยังไง ว้าวโอ้โหโดนเต็มเต็ม เฮ้ย โอ้โหจะใส่สองอันไม่ได้นะ โอ้ยโอ้โห อืม การฟันที่ผิวไหว เร็วดังสายน้ำแล้วเกินนะ ดันและล้ม โอ้โหติดดาบอะสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ โอ้โหหมดสองแล้วเหรอ เลยโอ้โหโอ้โหโอ้ อ่าหมดสองไวจัง โอ้โห โอ้โห มาแล้ว หนึ่งสอง สาม อ่ารอดเว้ย ฮ่าฮ่า อุ้ยดาบตั้งห้าเล่ม อุ้ย นั่นแหละถูกต้อง โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบเย่ Twin Moon Knight ได้มาแล้วนะครับเย่ <laughs> ใหญ่ครับ ผมขอซื้อ skill นะครับได้แล้ว อ๋อพื้นน้ำแข็งจากไอตัวสิงโตนี่หว่า ยังไม่ได้ซื้อเลย อ๋อท่านี้ก็เป็นท่าของสิงโตด้วยโอเคเอามา ดาบล่ะ นี่ Twin Blade อ๋อผมจะลองซื้อว่า skill มันเปลี่ยนไหมเดี๋ยวเราไปลองกัน มาไหนลองซิท่าเหมือนเดิมไหมหรือว่าท่ามีการปรับใหม่ อ๋อท่าเดิมครับ Twin Moon Blade อ่า โอเค Twin Moon Blade ยังเหมือนเดิมนะครับผมถ้าคุณผู้ชมดูจนถึงตรงนี้ขอบคุณมากนะครับถ้าคลิปนี้สนุกอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ